คาหาย
ไอ้เจมึงรู้เปล่ากูเอาไอ้ที่มึง stream อะลงไปในแชทเอกกูเลยนะเว้ย
มาเลย
เออ
นั่นคือแชทเอก
แชทไอ้นี่พี่ไอ้ของเอกผมอะที่มออะ
สวัสดีครับ
ฮะ
ไอ้คณะผมที่มออะพี่ สาขาของผมอะ เดี๋ยวพี่
ครับคุณครู
ตอนนี้กู
ทำ quest กันไหมเรามาดูกันซิว่าเราจะหลุดกันกี่ครั้ง
ผมสองรอบแล้ว
เอากัน เดี๋ยวไม่มีแมปไหนชนกันเลยนะจะป๊อปหรือเหรอ นี่ก็ไวอยู่
<laughs> ผมโคตรขำพี่อะ ผมไม่ได้กดนะ <laughs> คือพี่ไม่รู้มีแบบไหนชนกันเลยเดี๋ยวจะป๊อปบอกเป้งทันทีไอ้เพชรมึงดู <laughs> ยูกิสอง
นะ
<laughs> แกไม่รู้เรื่องเลยแกแก่แล้วอย่าไปว่าแกมากทุกคน เออเดินนำควายควาย
หนึ่ง หนึ่งอันนี้คือแกเชิญพี่ใช่ไหม
ครับพี่
พี่ไม่เข้าเว้ยพี่ค้างเว้ย อันค้าง นั่นไง ปิดแป๊บ
เปิดเปิดเพลงเยอรมันนี่พี่มันจะติดอะไรไหมเนี่ย เพลงทหารอ่ะ
ไม่แน่ใจว่ะ
ก็อะ
อาจจะโดนลิขสิทธิ์ก็ได้นะ
อีริกะเพื่อนไม่ไม่ไม่มีลิขสิทธิ์หรอกไอ้เหี้ย
ไม่รู้ครับ ไม่ครับ ฉัน รู้ เฮียแม่งเข้าปุ๊บป๊อป
โอ้ตัดไซ
แท็กโอป้าดิแซนโอป้าเอ้ยไม่โอป้าแท็กแดดดี้ดิแดดดี้แม่งยังไม่มา
อะ วันนี้ไม่รู้ว่างไหมเขานัวกับสาวอยู่พี่ช่วงนี้
อ๋อโอเครู้เรื่อง เอ้า
โฟกัสเสร็จแล้วมาแล้วจ๋าแม่จ๋า
อะไรอะไรดี ขอดูครับ ลืมละ เล่นเฮเซอร์แม่ง ฉันมีพลรถถังสามหน่วย โอเค โอเคโอเครู้เรื่อง ฉันมาแล้วครับน้องรัก ตูแปดห้ามีสามคัน เค วี มีหนึ่งคัน แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็น ทีสามสี่แปดห้านะ ลองโดนงัดล่ะ นั่นไงน้องกูไปก่อนเพื่อนเลย สัตว์พูดหรือไม่ทันขาดคำ ไปวันซะแล้วน้องกู มันอยู่ไหนอะ มันอยู่แถวไหนอะแซน เอ้า มีคนโดนยิงก็ไม่รู้ มาแล้วเจอแล้วเจอแล้ว สองคันไอสัตว์ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโอ้โหเหี้ย ทางหนึ่ง เลขสอง สมัย ต่อ ซ่อมไม่รู้แต่จะฟิวมาเฮ้ย แอนชิปเอาได้ปะ แกอยู่กับพี่ใช่ไหม อ๋อเฮ้ยจริงๆไม่ต้องก็ได้จริงๆแค่ชี้เป้าก็พอ มีอยู่คันหนึ่งอ่ะ น่าจะหลบไปซ่อม ระวังทหารราบเอ้ยระวังมันมันเดินเท้ามายิงหัว แต่ละแต่ละแต่ละ สองคันสองคัน เอาบนก่อนเอาบนก่อน ทีหนึ่งสวย คันหนึ่งอยู่ด้านล่าง หักไปมุมหกสิบ เฮียน่าจะอยู่หลังเนินดูทรงแล้ว โอเคหลังเนินหลังเนิน ได้แล้ว ได้ วิ่ง ที่อยู่หลังเนินครับ เอวีใช่ไหม สวัสดี แซนโทษทีพี่วิ่งมาถึง ไอ้ที่มีสองคันเว้ยไม่คันเดียว มีคันหนึ่ง
ทำไมเสียงพี่เป็นแปลกๆเสียงไมค์เลย
เลยยิงกูเพลินเลยนะมึง ยิงกูเพลินเลยสัส เหี้ยโอ้โหไม่ไม่ทันไอ้สัตว์
เออยูกินี่นะ
ครับผม
พี่กำลังกลับมาอินนารูโตะมาอีกครั้งในการนั่งเล่นเกมนารูโตะ
เอา หนึ่งหนึ่งไหมนี่หนึ่งหนึ่งไหมนี่นารูโตะนี่ยังได้เล่นเลย
เอาดิพี่พี่เล่นอันนี้นะ
เราผมโหลดกันนะเราผมโหลดกันนะเจอมินาโตะ
พี่เล่นรุ่นที่รุ่นรุ่นสี่นะพี่เล่นมินาโตะไอ้เหี้ย
เอาผมก็เล่นมินาโตะก็เอาดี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  ผมเล่นอย่างช่ำอ่ะมีคลิปให้ดูด้วยจะดูไหมครับอืม
แล้วพี่เล่นเนื้อเรื่องเรื่อยๆกันเลยเนาะพี่กลับมาเล่น
เดอะลาสเดอะลาสไอผมเล่นซาสึเกะเดอะลาสอะสนุก ฮีโร่มันยังลดราคา
เพื่อเสียเปรียบว่าบุกไปฝั่งนั้นน่ะ
ฮีโร่ลดราคาไหมวะ เฮ้ยยังลดอยู่ใช่ไหม
พี่มึงอยากเล่น จี ที เอ อ่ะน้องมีป่ะ
ผมมี จี ที เอ
ลองเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อกัน
เหลือเหลือใครเหลือตรงตรงที่นี่น่าจะมี จี ที เอ เกือบทุกคนเลยไม่ใช่เหรอพี่แซนก็น่าจะมีไม่ใช่ จี ที เอ
ไอ้แฟนมี
เออเกม signature ใครใครใครไม่มีถามจริงอย่างมัน เข้าไปเจอโปร
เออพวกพี่ไอ้ไม้เข้าไปบอกโปรเพียบเลยช่วงนี้
roleplay ผมไม่เล่นนะบอกไว้ก่อน
โอ้พี่ก็ไม่เล่น
ไม่ได้ด่าคนแล้วแม่งไม่มัน
ไม่ใช่ไม่ด่าเว้ยไม่ได้ยิงคนแบบมั่วซั่วมันไม่มันอ่ะ
ไม่ได้
มันไม่รู้สึกความรู้สึกมันไม่ใช่ จี ที เอ ที่เรารู้จักไอ้เหี้ย
เราเล่นวอลอะไรเดี๋ยวพี่แซน โอเคโอเค
แฟนด้านหน้าขวามือสามคัน
ผมต้องกดเวทก่อนแป๊บนึงเวทผมมันหมดละเดี๋ยววันนี้ Black Friday
ล่างหนึ่งบนสอง
อ๋อ วอลมันจะไปเลย
ไอ้เหี้ยเพื่อนเรานี่หว่า
เอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ย
สวยไอ้สัส
เอาไอ้ควายไม้หน้าหีสัตว์
เอ้ย
ผมไม่เหลือทหารราบเล่นแล้วผมบอกไว้ก่อนนะเพราะผมอัพ rank สิบเจ็ดทุกตัวผมไปเป็น general หมดแล้ว ก็คือล้างเลยเอาง่ายๆเพราะตีบอกว่าอัพไปเลยไม่ต้องซีเรียสผมอัพรัวเลยอัพรัว
วิ่งใหม่แค่นั้นแหละ
เมื่อไหร่เพื่อนกูจะดังวะ
เอ้ยเมื่อเช้าคนดูพี่แตนเยอะนะเพราะ stream อยู่คนเดียวคนดูเยอะจริงเมื่อเช้าอ่ะ
ห้าคนมั้งรอบไปยี่สิบอะบางรอบ
เออยี่สิบกว่าแบบโห
เกือบพังเกือบพังเกือบพัง นัดเดียวนัดเดียว
ไอ้แซนสวัสดีคนดูสองพันคนเลยเพื่อน
เดี๋ยวดู
โคตรเชี่ย
อืม
เฮ้ย ราคาทองมันขึ้นเหรอผมเพิ่งรู้ว่านี่วัด
แม่งมองไม่เห็นเว้ย
แต่ผมไปกดแป๊บนึงนะผมขอกดเวทลานหน่อยไม่มีเวทลานแล้วเล่นไม่ได้เลยเมย์
มันยัง มันยัง บนเนินพี่โดนพี่โดนบนเนินยิง
ไม่ทำเหี้ยอะไรไหม
โหดีพอร์ตผมมีของแบบสองร้อยกว่า จะสามร้อยแล้ว
แล้วมันอยู่ทิศสี่สิบเอ้ยมันอยู่ทิศห้าสิบแซน ทิศห้าสิบ เรียบร้อยใครตายหน้ากูวะ
ไม่ทำเหี้ยอะไรไหม
โอ้โหต้องเจอพลัง เอส ยู ร้อยแล้วอย่างเอ้ย เอส ยู ร้อยแม่งไม่มี Iron Fist โอ้น่าปี ไอเกมคุณตีหนี
ห้าสิบแซน
ต้องไปใส่ Iron Fist ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมมา
ห้าสิบ ร้อยใครตายหน้ากูวะ เนี่ยมุมนี้มันเสียเปรียบอะ ได้เปรียบอย่างเดียวคือถอยลงเนินซ่อมได้ที่เหลือแม่ง แซนแซนแซน แท็กแล้วแท็กแล้วแท็กแล้ว พี่แท็กแล้วแซนเห็นยัง โดน ยังไม่โดนถอยละถอยละถอยละ รอกูก่อน อ่ะตีนตะเข็บพัง เอ๊ะ แซนแกเล่น medium tank เหรอ ไม่นึกว่าเล่น heavy
แล้วผมเป็นฉลาดแล้วจ้า ได้
โอเค ไม่ไหวแล้วไปล่อหลังพวกแม่งดีกว่า ไม่ไหวแล้วตอนนี้ สัตว์ สู้แม่งไม่สู้ ฝั่งมูเอ้า thank you พัด
ห้องมันเต็มมา
พันได้ปะ
แม่
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ เอาคันหนึ่งก่อนนะยิงป้อมมันก่อน อ๋อแซน เฮ้ยแกไม่ใช่เอฟวีแทงเว้ยแกไม่ต้อง
อ่ะ
ชน ไม่แกต้องให้พี่ชนเว้ยต้องให้พี่ตายก่อนแกเว้ย ดีไอ้น้อง โอ๊ย โอ้ยสัส
เอ้าแล้วทำไมไอสองผมจะกินหายวะ เอ้า
ในดีพอร์ตหรือเปล่า
เจริญพรญาติโยมไม่มันหายไปเลยพี่เอ้า what
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอไอสอง skin หาย what the fuck โอ้
ไปยิงกูฟะ
ไม่ได้ยินว่ะ ไม่รู้เสียงหมาที่ไหนเหี้ย เออ
ใช่กันนะ หนูแหละ
เอาแล้วมันเอากันแล้ว
<chuckles>
เล็บจงเจริญ เอ๊ะหรือว่าเพื่อนยิงวะ
ต้องห้องไม่เต็มนะ เจอพลังไอสอง
ไม่ได้ใช้เอง ใช้เองช่วยไม่ได้
เออกดกดตาหน้ากดนะตาหน้ากดนะเดี๋ยวเจอ professional tag
ไอ้ตาหน้าวอลน่าจะเริ่มแล้วแซนเราไปเดี๋ยว เออ
โอ้โหโอ้โหดูโอ้หนี
เสียเวลา คนไม่สู้ไม่ว่าเขาคิดจะจะหนีอย่างเดียวแล้วเขาแค่ไม่อยากจะสู้เว้ย เอาเสือชีต้าไปแข่งเอาเสือชีต้าไปแข่งวิ่งกับหมาไม่วิ่งหรอกคนละระดับกัน
พี่แสนแม่งสุดว่ะเอา Panther มายิงสู้กับโซเวียตโอ้โห โดนโดนยิงนัดเดียวทะลุทะลุหมด
จริง จริง
โดนยิงนัดเดียวทะลุลืมเลยเมื่อกี้
จริงจริง จริงๆ Panther เป็นรถถังที่ดีนะเว้ยถ้าตั้งมุมดีๆอ่ะ
ถามถามเสียทิปนี่ Panther กับ Panther สี่ต่างกันเยอะโอ้โห Panther เป็นตัวยิงนัดเดียวพลุ่มหายเลยพุน
ไม่ไม่ไม่ต้องบอกว่า Panther เกมวอเอฮีโร่แม่งห่วยแบบห่วยไม่รู้จะห่วยไงแล้วเกมอื่นแม่ง โอ พี มาก ไอเอสสองยิงไม่เข้าวอร์ทันเดอร์
เกาะเกาะเกาะกระดาษเกาะกระดาษเกาะกระดาษ
แพนเทอร์ทำมุมอ่ะไอเอสสองยิงไม่เข้าฉลับ ไอ้อะเกมนี้ทำมุมยังไงแม่งก็ยิงเข้าไอ้แบบ
โอ้แต่มันเปลี่ยนไปเยอะมากนะพี่ Panther แบบแต่ก่อนอะไอตอนที่มันเขาเรียกว่า Armor ทู ไอ โอ อะไออัปเดตนั้นยังไม่มา Panther โหดมากเอาตอนนี้มันกลายเป็นอะไรกัน เออ เอสามตอนนี้ตั้งกี่ลูกสิบกว่าลูกโอ้โหเผลอๆเยอะกว่านั้นอีก โอ้โหเอ้ยเอ้ยแล้วจะขับไปหาเขาทำไมโอ้โหนัดเดียวนัดเดียวหลอดแดงเลยดู Panther โดนยิงนัดเดียวหลอดแดง
ได้ได้
พี่ถ้าเขา
จีที่จี
reload ทันนี่ตายหาไอ้โอ้โหนัดเดียวหลอดแดงเลย
ที่จีเจ็ดห้า
เกมนั้นโดนยิงทีแม่ง ตัวบานนี่
ไอ้น้อง
ไทเกอร์มันช้าไม่อยากเล่นไทเกอร์ไทเกอร์แม่งช้าเอาเอาพี่แซน
ไอ้เหี้ยกูเห็นคาอะไรเลยสัตว์
พี่แซนโดนประแจตบหัว
เหี้ยแม่งหนี เฮ้ยซ่อมหน่อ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 ย
เวลาเวลาอยู่ใกล้รถถังมันจะกลายเป็นกดซ่อมเว้ย เราตีไม่ได้
โอ้สวนหัวมาหายเลยแบบ
อ่า เกมเนี้ยมันมันเป็นบั๊กที่มันไม่แก้อะ
แพนเค้กเหรียญใครวะชื่อ
อ้าวพี่หันพี่หันถังระเบิดมาเรียบร้อยเลย หัน engine มันพัง engine มันพัง
Arithmetic Feeder มันแปลกแบบ
เอ้ยโดนยิงหลัง เรียบร้อยแตกไอ้สัส ไอ้เหี้ยโดนยิงหลัง แอนเทอร์ใครสารภาพมา
เธอใครสารภาพมาเมื่อกี้ใครลงไปซ่อมมาเออ สารภาพมาเลย
ภาพมาว่าทำไมแม่งหลังแตก
โดดลงไปซ่อมแล้วตายเองดิ
แต่เด้อ
ทางขวาพี่แซนเอ้า
จะถอยทำไมวะ
stream พี่แซนไม่ delay นี่หว่ามันแบบมัน delay ประมาณสองสามวิเอง
ดีเลยนิดเดียว
เออ
สี่วิสี่ห้าวิมั้ง
เอ้ยทำไมรถถังมันบางอ๋อรถถังไอ้นี่ไอสองมันโดนยิงง่าย เออเคยเคยใครดูไรเดนวะ
อ๋อพี่ไม้
เออเอออยู่ดีดูไรเดนเฉย เย้ไอ้เพลงนี้แม่งโคตรสุดโคตรสุดเพลงนี้โคตรสุด ได้ทอนไกด์ใครไม่รู้นี่ เอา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  ยิงพื้นเฉย
โอ้โหแม่งสายจะได้รถถังเพื่อนยิงปะ
ไม่ต้องเป็นคนดูพี่แซนเยอะจังวะ ใครดูเนี่ย เจ็ดคนอ๋อ stream อยู่เอาอีกแล้ว stream คนเดียวเอาอีกแล้ว แต่ขอดูดิอีกคนนึง stream อะไร
ก็ไม่เดินไป
โอ้ยอีกคนนึง stream โซเวียตโอ้กูไปดูแล้วลาก่อน
แน่เราบูลลี่เขาอีกแล้วน่ะแซนจัดการได้ได้รถถังนี้ ยิงมันยิงมันยิงมัน ใช่ใช่ใช่ โอ้ยเหี้ยสามคันไอ้สัตว์
ไม้เล่นอะไรกัน ถ้าเล่นคงไม่มีแสงปี
สวย แซนแซนสู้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 
ไม้ไม่ stream เหมือนตอนนั้นบ้างเลย
ซ้ายมือซ้ายมือ ด้านหน้าแกเลยแซนด้านหน้าแกเลยด้านหน้าแกเลย
ลดลงลงช่องต้นไม้สู่หน้าอันไหม
แหม
กูรอดูอยู่นะเพื่อน
ยิงไปยิงไป ไม่รอดแล้วไอเอส ซ่อมไม่อยู่นะครับซ่อมไม่อยู่นะครับ เรียบร้อยครับแตก ไอเอสมาครับสองคันครับ คงจะแค้นนะ
ไอเหรียญเกมนี้มันต้องกลับมาใส่เองเรื่อยๆโหแล้วผมมีทหารอย่างเยอะต้องกลับมาใส่เหรียญทีละอันทีละอัน
ฉะนั้นเราก็ต้องต่อเวทลานไปเรื่อย
โอ้โห เล่นบางทีก็เล่นบางทีก็ไม่เล่นพี่เบนนั่ง
ๆง่ายนิดเดียว
การตลาดไง
มีวัฒนานร้อยกว่าวัน
เขาเรียกว่าการตลาด
ใช่ ก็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 ถ้าแกไม่อยากต่อเรื่อยๆแกก็ซื้อไว้ซื้อไว้อะไรนะซื้อไว้สองซื้อไว้สองครั้งอ่ะร้อยแปดสิบปัน ก็ปีนึงละไม่ต้องต่อ
โอ้ โห
สรุปไปไปมามาเมื่อพอหายจริงๆปุ๊บไอ้เหี้ยจำไม่ได้แล้วตัวไหนแม่งใช้อะไร
โอ้แต่ตอนนี้คือผมเล่นแทบไม่ได้เลยฮีโร่อะแม่งเล่นเล่นสิบนาที crash เล่นสิบนาที crash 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 โอ้โหเอโรล่าเอโรล่าเอโรล่าหัวร้อนมากอะ เอโรล่าพิมพ์ด่าไอ้ไอ้นี่เลยที่ขวา official คือแบบมัน crash บ่อยมากอัปเดตใหม่ แพนเตอร์ไม่มี skin ไม่สวยเลยทหารโอ้โหพลถังก็ไม่มี skin
มียิงพังเหมือนกันนะ แซนแซนอย่าเพิ่งไปแซน ไอเอสสองคันนะเว้ยซูซูแปดห้าคันนึง เรียบร้อยน้องกู ไม่มันก็ต้องแบบค่อยๆไปไงน้องเออ นั่นไงกูโดนไอสัตว์ ไม่มันมันกำลังวิ่งมาลอยหลังละ
มันต้องฟังเสียงเครื่องยนต์พี่เวลาเล่นด่านรถถังต้องฟังเสียงเครื่องยนต์
ก็อยากฟังอะนะแต่คือแบบ
พี่กิ่งมันเปิดเสียงเท่าไหร่ไม่รู้ว่าได้ยินอย่างไกลอ่ะโอ้โหผมผมงงเลยเอ้พี่กิ่งมันเปิดเสียงเท่าไหร่ก็ไม่รู้อันนี้ช่ำช่ำมาก
น่าจะเปิดพี่ว่าน่าจะเปิดดังมากเว้ย ไม่งั้นอ่ะแกต้องได้ยินเสียงพวกเราไปละ
คือแบบแค่ไทเกอร์มาพอได้ยินแล้ว
เปิดได้ดังยังไงก็ไม่ได้ยินเสียงหัวใจหรอก
นี่
โอ้ยเมื่อไหร่จะได้แต่งงานกันเนาะ
คมดิบ
เดี๋ยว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 ไปเกี่ยวอะไรกับกูนี่
เออเกี่ยวอะไรกันโอ้ทิปชงมั่วเราอ่ะ
ไม่ไหวเด้อ เฮ้ยมันเหลืองมาใส่เหลืองพาราดออก จะใส่ไปทำไมไม่นักบิน
โอ้ย
ช่วงนี้เล่นหนึ่งศูนย์เก้า อี ไปไม่รอดแล้ว ฟอร์ตี้ก็เลิกเล่นแล้วหนึ่งศูนย์เก้า
แฟนเรา
อี
แฟนเราไปบินกันสองคนดีกว่าไป
โอ้โหโหโห โห
แกก็เฮียละ
ไม่มีไอรอนฟิตในเยอรมันอ่ะเซ็งมีแต่ประเทศอื่น
ก็ปั๊มสิ
โอ้โหเอ้ยเชิญทำไมไปบินสองคน
อ่าต้องมีคนเปิดการตลาดแบบปั๊มในฮีโร่อะ
เออใช่ไหม
<laughs> ปั๊มเลย
มันต้องมีคนเปิดพี่พี่ขิงจะทำพี่ขิงแม่งงานช้าที่ผายร้องให้ทำ
เหมือนวอร์ทันเดอร์งานปั๊มเพียบเลย
พี่ขิงกูมาอย่างตึงไงงานช้าจัดงานช้าจัดเลย
ควรเอาควรเอาไอ้ ไอ้ใน พี แซด วัน อะ ไปอยู่ใน Depot ดีป่ะหรือว่าให้มันอยู่ใน General ในตัวฐานราบดีละ
เดี๋ยวผมใส่ของอยู่พี่เล่นก่อนเลย
ไอ้ สองรูปให้น่าจะง่าย
แล้วเมื่อไหร่มันจะ Heavy Set Silver มันเอานี่อะ Heavy Set Silver โอ้ยนอ พี่แซนกดเลยไม่เชื่อผม
เห็นยัง General Chat
ก็เกมมันค้างหายเลย
Nova Man Nova Man นี่ไม้ชัวร์ๆเลย เฮ้ยเป็นเพื่อนก็ต้องก็ต้องยิ่งแคร์สิวะโอ้
จ้างอีแม่มันพี่คนนั้นอ่ะ
อะไรอะ พิซซ่าวันน่ะเหรอพี่เบน
แบบนี้เขาเรียกว่าเพื่อนรัก
อ่ะมา ผม
ติดวอร์ทันเดอร์
กูเต็งวอร์ทันเดอร์แล้ว
เกมนี้แล้วผมรู้สึกมีความสุขมากกว่าในการเล่นรถถังแล้วมันสมดุล เอเมียนั่นเยอรมันไม่มีความสมดุลเลยเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดโอ้ยยังไม่ได้ใส่ของเลยจะเล่นยังไงดี ฮะมันใส่ไม่ได้ ฮะ เออ
ไม่เอาครับพูดเพราะๆครับสตรีมอยู่ครับ
เหรียญฟรีโฟยังไม่ทันจะใส่เลยจะลงไปแล้วเดี๋ยวก็ตายห่า
เหรอ
ตอนนี้คือตัวผมเยอะมากอ่ะปืนข้ามชาติสิบกว่ากระบอกอ่ะคือโอ้โห ทำไมผมต้องมานั่งเรียงของมัน
ไม่ก็ถ้าเกิดเราอัพอัพอัพตัวอื่นเต็มแล้วเราก็ย้ายไปให้ตัวอื่นที่อยู่ในชาติฝั่งตรงข้ามได้ไม่ใช่เหรอ
ฮะย้ายเลยนะ
อ่ะ เราก็เหมือนที่แกกับฟอตตี้บอกไง ถ้าสมมุติอีกตัวหนึ่งมันมี อะไรนะมันมีจอห์นสันที่แบบปลดล็อกริบบอนเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ผมมีปืนข้ามชาติแบบครบอยู่อยู่ในคนละตัวกันหมดแล้ว
สิบเจ็ดแกก็ปั้นอีกตัวนั้นก็ย้ายไง
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยทำไม่ไหวแล้วเยอะมากสิบเจ็ดมันทำนานอะยกเว้นผมจะเปิด active booster อะไรอะ
อืม งั้นเล่นไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆไม่ต้อง